ไม่ชัดเจนว่าใครเนี่ยจะยืนปักหลักในกรอบเนี่ยผู้เล่นต่างชาตินี่เขาขยับไปขยับมาตลอดเนี่ย จังหวะนี้จะพลิกก็ไม่ผ่านดานิโลเอาแต่แย่งได้แล้วมีเหนียว
โอ้โห
โอ้ยเรียบร้อยเลยครับ อือหือ จังหวะเหมือนไม่มีอะไรครับอยู่ๆก็มีครับ ดวลกันครับดานิโลกับภูวดลดานิโลยิงโอ้โห ยัดเข้าไปกลางประตูครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับศรีสะเกษออกนำในนาทีที่สามสิบเอ็ด ขวาสุดแหวกเข้าในมาแอบเนอร์ดานิโลแอบเนอร์เดียวเดียวลูกนี้เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ โอ้โหอยุธยา โอ้โหดูกล้าเล่นด้วยครับ เลี้ยงอยู่หน้าปากประตูตัวเองเอาชมไม่ได้พลาดเลยอยุธยาต้องมาครับจอจอแบบนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อสองครับนาทีที่เจ็ดสิบสองของการแข่งขันครับ โอ้แล้วผู้ตัดสินก็ไม่ให้โอกาสเพิ่มครับแต่ว่าทดเกินมาประมาณหนึ่งนาทีนะครับ